การออกแบบระบบการสอน Analysis กระผม นายนพวิทย์ ชัยชนะ รหัสนักศึกษา 667190133 ห้อง E ครับ หัวข้อมีดังนี้ 1. การประเมินความต้องการการจำเป็น 2. การวิเคราะห์ผู้เรียน 3. จุดประสงค์ 4. การวิเคราะห์เนื้อหา การประเมินความต้องการ กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 วิธีการและเครื่องมือในการเก็บข้อมูล คือวิธีการสังเกต จากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เมื่อได้เรียนเรื่องการนับจำนวน และจำนวนเงินในภาษาจีน นักเรียนมีอาการเบื่อหน่าย ไม่สนใจ นั่งเล่นและพูดคุยกับเพื่อน เนื่องจากการนับจำนวนในภาษาจีนมีความแตกต่างในการใช้ เออ และ เหลียง เทคนิคการสอนของครูไม่กระตุ้นให้ผู้เรียนอยากรู้ จึงทำให้นักเรียนไม่เข้าใจเนื้อหา การวิเคราะห์และสรุปปัญหาการเรียนรู้ พื้นฐานของผู้เรียน นักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถจำวิธีการใช้ เออ และ เหลียง และการบอกจำนวนได้ เนื่องจากขาดการทบทวนเนื้อหา ลักษณะเนื้อหา เนื้อหามีความซับซ้อนในเรื่องของหลักการใช้ รูปแบบการสอนและสื่อการสอน ใช้การสอนโดยบูรณาการกับบทบาทสมมุติ การประเมินคือการตรวจใบงานและสังเกตพฤติกรรมการเข้าร่วม ทรัพยากรที่จำเป็นต่อการเรียนรู้คือ สื่อจำลองและสื่อแคนวา การวิเคราะห์ผู้เรียนทางกายภาพ ระดับชั้นศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 4 สภาพสังคมและความเป็นอยู่ของนักเรียนส่วนใหญ่ ฐานะค่อนข้างยากจน พ่อแม่หย่าร้าง อยู่กับปู่ย่าตายาย หรือผู้ปกครองอื่นๆ อาชีพของผู้ปกครองส่วนใหญ่ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปและเกษตรกร ศาสนา นักศึกษาอยู่ในพื้นที่พหุวัฒนธรรม จึงมีผู้นับถือศาสนาพุทธและอิสลาม ความรู้และประสบการณ์เดิมที่เกี่ยวกับเนื้อหา รู้เรื่องการนับจำนวนในภาษาจีน รู้เรื่องจำนวนเงินของจีน รู้เรื่องหลักการใช้จำนวนนับในหลักต่างๆ ทัศนคติความรู้สึกต่อเนื้อหารายวิชา 1. นักเรียนมีความชอบเรียนในภาษาจีนส่วนใหญ่มักมีความรู้เดิมอยู่แล้ว และมีความสนใจในภาษาที่ 2 จึงมีความสนใจในเนื้อหาที่เรียนและสามารถตอบคำถามที่ครูผู้สอนถามได้ 2. นักเรียนที่ไม่ชอบเรียนภาษาจีน มักเป็นนักเรียนที่ไม่มีความรู้ และไม่มีความสนใจในภาษาที่ 2 จนทำให้เกิดความเบื่อหน่าย และไม่สนใจในรายวิชาที่เรียน จุดประสงค์ 1. พุทธิพิสัย นักเรียนสามารถอธิบายหลักการใช้ เออ และ เหลียงได้ 2. ทักษะพิสัย นักเรียนสามารถใช้เออและเหลี่ยงในการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง 3. จิตพิสัย นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อภาษาจีนและตระหนักถึงความสำคัญของภาษาที่สอง การวิเคราะห์เนื้อหา ใช้รูปแบบการจัดการเนื้อหาเป็นเส้นตรง คือการเรียนเป็นไปตามลำดับขั้นตอน ไม่สามารถข้ามเนื้อหาได้ เพราะเป็นเนื้อหาการเรียนรู้ที่มีความสัมพันธ์กัน การวิเคราะห์เนื้อหา 1 คือจำนวนในภาษาจีน 2. หลักการนับจำนวนในภาษาจีน 3. หลักการใช้เออและเหลี่ยง ดีไซน์ การจัดการเรียนการสอนใช้รูปแบบการเรียนแบบ Active Learning การเรียนรู้โดยใช้บทบาทสมมุติ เน้นการปฏิบัติ แผนการจัดการเรียนรู้สามารถสแกนได้จาก QR Code ข้างบนนี้เลยครับ การกำหนดสื่อกิจกรรม ให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์ และมีการถามนักเรียน หากนักเรียนไปซื้อของ นักเรียนจะถามว่าอย่างไร ในภาคทฤษฎีให้ฝึกการใช้เออและเหลี่ยง เครื่องมือการประเมิน 1. แบบฝึกหัด 2. แบบประเมินการพูด Development จัดหา ปรับปรุงพัฒนา เนื่องจากผู้เรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถใช้เออและเหลี่ยง และการบอกจำนวนได้ ครูจึงคิดหาวิธีการพัฒนาความสามารถของนักเรียน โดยการใช้บทบาทสมมุติมาบูรณาการกับการเรียนการสอน และมีการนำบัตรคำมาใช้เพื่อเป็นการบูรณาการอีกทางหนึ่ง และการบอกจำนวนโดยการใช้บทบาทสมมุติในการเพิ่มความเข้าใจ นวัตกรรมที่ใช้คือบัตรคำนำมาบูรณาการกับบทบาทสมมุติ โดยครูจะมีบัตรคำ คำว่าเออและเหลี่ยงให้กับนักเรียน ซึ่งจะมีบัตรคำที่เป็นรูปต่างๆ เพื่อให้นักเรียนจับคู่ภาพให้ถูกต้อง โดยแสดงบทบาทสมมุติให้ฝ่ายหนึ่งเป็น A และ B โดยใช้บทสนทนาจากบทเรียน หลังจากนั้นก็จะนำการ์ดเออและเหลี่ยงข้างต้นมาวางให้ตรงตำแหน่งว่าหลักใดใช้คำว่าอะไร เพื่อเพิ่มความเข้าใจให้นักเรียนมากยิ่งขึ้น หลังจากใช้นวัตกรรมนี้แล้ว ทำให้ครูได้รู้ว่านักเรียนที่ผ่านการใช้นวัตกรรมดังกล่าว มีความเข้าใจในหลักของการใช้และการนับเลขในภาษาจีนมากยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ